มดดำเผยสิ่งที่แตงโมทำเอาไว้ให้คุณแม่ทำให้หลังจากนี้คุณแม่หมดห่วงด้านการเงิน ดูเหมือนว่าเรื่องราวคดีความของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทธิดาพัชรวีรพงศ์จะจบลงอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับหลังจากเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาจำเลยแก๊งสปีดโบ๊ททั้ง 6 ข่าวได้มีการพูดคุยเจรจาเกลี่ยรวมกับผู้เสียหายคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของนักแสดงสาว ซึ่งหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นได้ผลสรุปออกมาเป็นดังนี้ครับโดยคุณแม่พนิดาจะได้รับเงินสด 400,000 บาทและแคชเชียร์เช็ค 1,600,000 บาทต่อหน้าศาลนนทบุรีพร้อมทั้งยินยอมจ่ายเงินอีกจำนวน 30,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 20 ปีหรือจนกว่าคุณแม่จะไม่อยู่แล้ว เบ็ดเสร็จเป็นเงิน 9,200,000 บาท นอกจากนี้แซนและกระติกยังมอบต่างหูมุกมูลค่ากว่าครึ่งแสนให้กับคุณแม่แตงโมต่อหน้าศาลอีกด้วยในส่วนเรื่องของเงินเดือนละ 30,000 บาทจะเริ่มจ่ายให้ 1 ตุลาคมนี้เลย โดยคุณแม่พนิดาได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ครับว่ามีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหมแม่ไม่มีเลยแต่ถ้าจะเอาจริงๆเลยนะที่เคยพูดในรายการพี่หนุ่ม 30 ล้านแต่เป็นไปไม่ได้เลยลดลงมาเหลือ 20 ล้านที่คิดเอง และที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะทางคุณปอไม่ได้มีเงินสดเป็นก้อนใหญ่เราก็เข้าใจเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านเพราะทั้งคุณปอคุณเบิร์ดเขาก็ทำธุรกิจเขาก็วิ่งหาเงินมาให้คุณแม่ส่วนเรื่องจำนวนเงินที่ได้ 9.2 ล้านบาทคุณแม่พอใจเพราะถ้าไม่พอใจเรื่องก็ไม่จบเป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องนี้เข้าใจหัวอกของทุกคนปอและเบิร์ดเป็นแม่ลูกกันมา 6 เดือนแล้วเขาดูแลคุณแม่มาตลอดเลยนะ ส่วนแซนก็เข้ามากระซิบบอกว่ามีของขวัญมาให้คุณแม่ก็แปลกใจว่ามีของขวัญมาให้ด้วยหรอกระติกบอกว่าเราจัดของขวัญมาให้คุณแม่ด้วยแม่ไม่โกรธใครเลยตอนนี้ไม่รู้จะโกรธทำไมทั้งกระติกทั้งแซนซึ่งเราไปคิดอคติไปคิดเองแซนเขาน่ารักสวยและพูดเพราะด้วย เงินแม่คงไม่ได้ใช้อะไรเยอะน่าจะมีเหลือเก็บทั้งปอโรเบิร์ตยังบอกอีกว่าคุณแม่อยากจะได้อะไรเพิ่มให้บอกได้เลยไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินให้ได้อีกตามที่คุณแม่ต้องการเลยเงินแค่นี้แม่พอใจแล้วในสิ่งที่ได้และคิดว่าน้องโมก็พอใจอย่าคิดว่าค่าตัวน้องโมเสียชีวิตไปแค่ 9.2 ล้านหรอ ขอให้คิดใหม่ว่าชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นใครซื้อด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่าตัวของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่ที่คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติกับเรื่องที่คุณแม่ยิ้มแย้มในวันที่มาถึงศาลเพราะดีใจที่ได้เห็นสื่อมาเจอสื่อและยังไม่ทราบเลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ทั้งนี้มดดำคชาภาที่กำลังอ่านข่าวคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินก็จับสังเกตว่ารถที่คุณแม่นั่งมาที่ศาลนั้นเป็นรถของแตงโมภัทธิดาและบอกว่ารถและบ้านของแตงโมนั้นจากนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องผ่อนต่ออีกต่อไป โดยที่บ้านของแตงโมนั้นอยู่แถวเกษตรเป็นบ้านสองหลังติดกันตอนที่แตงโมซื้อมาสมัยก่อนในราคาไม่ถึง10 ล้านและตอนนี้ราคาพุ่งไปแล้วทำเลบ้านแตงโมก็ถือว่าเป็นทำเลดีเข้าเมืองสบายและก่อนที่แตงโมจะเสีย แตงโมได้เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ช่วงที่ไม่มีงานและทางธนาคารจะบังคับให้ซื้อประกันสินเชื่อเอาไว้ซึ่งจะมีชดเชยเงินค่าผ่อนบ้านที่เหลือทั้งหมดให้ธนาคารและผู้รับประกันก็ได้บ้านไปนั่นจึงทำให้คุณแม่ได้ทั้งรถและบ้าน เรียบเรียงsiamnews